มาขายลูกลูกกูแต่
เดี๋ยวครับ
ว่าแค่กูถามหาช่างภาพด้วยนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาชม ทุ่งนานะครับ วันนี้นี่ที่อยู่กันนี่ไม่ใช่เกี่ยวข้าวนะครับเนี่ย
งมหอย
เขาเรียกอะไรอย่างนะ งมหอยนะครับ
งมหอยหอยเชอรี่
ครับในป่าบัวครับ เป็นที่นา สวยๆครับวันนี้ สวยๆครับนู่นครับ นั่นก็เกี่ยวข้าวอยู่ครับ วันนี้เราจะพามาชมธรรมชาตินะครับ ป่าบัว อันนี้บ้านผมเขาเรียกบัวแบ้นะครับเนี่ย แต่ทางอื่นเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับ
บัวแด
เดี๋ยวจะพาลงลุยไปดูเขาเก็บหอยนะครับ
บัวสีบัวสี
นี่ครับสวยๆครับ ใครอยากได้ทักมาครับเนี่ย
อยากได้ไหมสั่งมาเลยทำเสร็จเรียบร้อยโลละร้อย
ครับสั่งมาเลยครับเนี่ย หอยก็โลละร้อยนะครับ
ทำให้เสร็จเรียบร้อย
โอ้เขาบอกว่าลวกเสร็จเรียบร้อยผ่าหัวให้ด้วย
ทำกินได้เลย
ซอยให้ด้วยนะครับ ซอยแบบทีๆเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะพาคนไปไปดูหน้าคนซอยถี่นะครับ
มามากูก็นักเติมตูเติ้ง
นี่ครับ บัวครับสวยๆครับใครอยากได้พันธุ์บัวก็ บอกได้นะครับ
อ่าให้ใจคนนี้ไอ้มือเนี่ยหาหาช่างภาพไหมหรือเว้ย
นี่ครับ แดดก็จะร้อนแรงหน่อยนะครับอันนี้ ดูครับ น้ำก็ขนาดหัวเข่านะครับ ใครอยากได้บัวสีนี้ก็บอกได้นะครับ สั่งได้
ตัวมาเต้นไปด้วย
นี่ครับ
เต้นจะได้ระบบหอยจะดีตาย
อืมเยอะแยะครับในที่นา เยอะมากครับ น้ำก็ไม่ลึกนะครับไม่ถึงหัวเข่า เก็บหอยนะครับ โลละร้อยนะครับ ใครต้องการก็ทักมาได้นะครับโลละร้อย บอกมาเลยฮะ
แกะชม
เอาโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย โอ้
ค่ะ
โอ้
ร้อยร้อยร้อยเชอรี่ค่ะ
เอาทำไม คือยังได้หลายกว่าเขาเท่าไหร่
อ่ะอันนั้นบัตันเทได้
<laughs> โอ้ได้หลายกว่าเขาครับ
เออ
นางหงาครับเนี่ย อันนี้ก็น้าต้อยครับ
ฮัลโหลอยากได้สั่งนะคะ
ฮะ ครับ
งาเลยเท่ามันไม่งาหรอกโอ้ย
นางหงานะครับ
บัว
คนบ้านเกียนเท้านะครับ
พี่น้องกันนี่ละ
วันนี้มาชมสวนสูงเนินนะครับ
อืม
นะดอกบัว
เอาไหมเนี่ย บัวเนี่ยเอาไหม
ใครอยากได้บัวพันธุ์นี้ก็สั่งได้นะครับ
อืม ยกให้ขึ้นให้เบิ้งด้วยเออ
นี่ครับ ดอกสวยๆครับ เยอะครับ
เนี่ย
เยอะแยะ
ทำมาบัวแล้ว
อืม หรือว่าใครอยากได้หอยเชอรี่ก็บอกนะครับร้อยหนึ่ง
พร้อมกินได้เลย
พร้อม ร้อยหนึ่งนี่พร้อมส่งหรือเปล่าครับ พร้อมส่งมาร้อยหนึ่งอ่ะ
ทรงบ่ฮู้จักทางดอกมันบ่มีไอ้นั่นมันบ่มีเคอรี่
เออ เดี๋ยวส่งเคอรี่ไปให้ครับนู่นสวนป่าบัวครับ
ระวังหอยระวังมึงเหยียบหอยเด้อบัดเด้อ
ครับ
ว่าคือคุ้มใช่ไหม
ใครอยากได้พันธุ์บัวเอาไปปลูกก็ทักมานะครับ เดี๋ยวจะมาขุดให้ครับ เยอะครับสีสวย เป็นบัวต้นเล็กนะครับพันธุ์นี้ พันธุ์ไม่ใหญ่นะครับ นี่ครับดูดอกอันนี้ครับ ดอกกำลังจะบานนะครับ
มีหลายสี
ปลายสีชมพูด้วยอันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับไข่หอยเชอรี่นะครับเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ดอกบัว <laughs> นี่ดอกบัวอย่างเงี้ยเต็ม
ไม่ใช่ดอกบัวไข่หอย
นี่อย่างเงี้ยสวยๆครับสีม่วงครับออกเหลืองๆสวยครับ นี่ครับ
เห็นไหมน้อย
ใครอยากได้ต้นพันธุ์ก็ทักมาครับเดี๋ยวจะมาขุดให้ครับ นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ
เด้อเข้าบ้านเด้อ
นะครับ จากธรรมชาติสวยๆกลางทุ่งนานะครับวันนี้ลุยอย่างเดียว ลงน้ำครับ มาดูเขาเก็บหอยด้วย เอาหอยสั่งได้นะครับ ร้อยหนึ่งครับร้อยหนึ่ง ทักมาครับ
สะอาดถูกหลักอนามัย
อืม ทำให้กรอบๆเลยครับ ไม่เหนียวนะครับ หอยธรรมชาติ จากทุ่งนา
อันนั้นเนาะชนะเห็ดเป็นมันนี่ ขึ้นเที่ยวไอ้ ตลาดเนาะ
ใครอยากกินหอยเชอรี่ ลวกสุกเสร็จเรียบร้อยซอยให้ด้วยนะครับซอยทีที ทักมาครับทักมา ศูนย์ แปด สอง สาม สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ ห้านะครับ ของช่างบัตรนะครับ วันนี้ไม่ได้ทำแอร์ครับวันนี้ เสร็จจากงานทำแอร์ก็มาชมทุ่งนาหน่อย ชมดอกไม้ ดอกบัวสวยๆบ้านผมเรียกบัวแบ้นะครับเนี่ย ภาษาลาวเนี่ย นี่ครับ ดูครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ